ในอริยมรรคมีองค์ 8 องค์ใดสำคัญที่สุด พระพุทธองค์ตรัสชัด สัมมาทิฐิย่อมเป็นประธาน เมื่อมีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูก ความคิดก็จะถูก คำพูดก็จะถูก การกระทำก็จะถูก การเลี้ยงชีพก็จะไม่เบียดเบียน ความเพียรสติสมาธิก็จะดำเนินไปอย่างถูกต้อง สัมมาทิฏฐิคือรากฐานแห่งมรรคา เป็นดั่งแสงแรก ที่นำชีวิตออกจากความหลง ไปสู่ปัญญา ไปสู่ความหลุดพ้น เมื่อความเห็นถูก ทุกอย่างก็ถูกตาม สาธุ